ครับนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะฮะอย่างน้องๆนะครับที่สอบถามมาในเรื่องของการแจ้งความนะครับในเมื่อเราโดนพวกแอปเงินกู้อะไรพวกนี้นะครับโดนดอกเบี้ยที่สูงเนี่ย เราสามารถแจ้งความได้นะครับในเรื่องของเอ่อการโทรทวงข่มขู่นะครับไปหาบุคคลรอบข้างนะครับที่เอ่อเราเมมเบอร์ไว้นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่น้องๆญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับหรือมีการประจานนะครับนะฮะเอารูปภาพเราเนี่ยไปตัดต่อนะฮะรูปภาพจากพวก Facebook อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาภาพของเพื่อนๆนะฮะที่เป็นเพื่อนเราในเฟซเนี่ยมาตัดต่อ รวบรวมกันเลยนะครับแล้วก็มีการเขียนข้อความนะครับที่หยาบคายนะฮะหรือ เป็นการหมิ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวยุทธเองนะครับก็เคยมีอยู่รอบหนึ่งนะฮะเอา บุคคลอื่นนะครับที่ทำท่าถือบัตรประชาชนแบบนี้ที่ไปกู้มานะครับแล้วไอ้รูปด้านข้างนะครับก็เอารูปผมครอบครัวผมเนี่ยไปตัดแปะรวมกัน แล้วก็มาคอมเมนต์ในโพสต์ของผมนะฮะในในแอปฟ้าในเฟซอะนะครับเป็นเป็นเฟซผมนะฮะอยู่ดีๆมาคอมเมนต์นะฮะแล้วก็มีพี่ๆที่ติดตามเนี่ยเขาบอกเขาเห็นนะแล้วก็เลยแคปรูปมาให้จริงๆผมก็ไม่ได้ดูนะพอแคปมาเนี่ยอ๋อมันอยู่ในโพสต์นี้นะครับผมก็เข้าไปดูในโพสต์นี้เอาไม่อยู่แหละ มันลบออกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะเราสามารถเก็บหลักฐานอะไรพวกนี้นะ ไปแจ้งความนะครับนะฮะแล้วก็อาจจะเมมเบอร์ไว้ด้วยก็ดีนะครับแคปเบอร์ไว้นะฮะที่มันโทรมาข่มขู่อ่ะแต่จริงๆแล้วเราโทรกลับ มันก็ไม่ติดหรอก <laughs> พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะครับเอ่อใครหลายๆท่านนะที่อยากจะไปแจ้งความก็เตรียมไปตามนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ไปแจ้งทางร้อยเวรนะครับว่าเอ่อตัวเราเองเนี่ยนะครับเข้าไปกู้นะฮะ แอปอะไรต่างๆเนี่ยพวกสินเชื่ออะไรพวกนี้ที่มันอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆจริงๆมันนอกระบบมันเถื่อน นะมันเป็นมิจฉาชีพอยู่แล้ว มันมีการโฆษณาที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับในเรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็ระยะเวลาการชำระ มันแตกต่างออกไปเลยอะดอกเบี้ยสูงเกินโฆษณาอีกนะครับแล้วก็การที่จะชำระบอกว่าจะเป็นเดือนๆทีเนี้ยเหลือห้าวันหกวันเจ็ดวันนะครับนั่นแหละมันไม่ตรงอะแล้วก็มีการข่มขู่ประจานด้วย อย่างเงี้ยยิ่งผิดใหญ่เลยนะครับเราหลงเข้าไปกู้ นะฮะแล้วเราโดนดอกเบี้ยที่สูงอะไรต่างๆเนี่ยสามารถไปแจ้งความได้เพื่อที่เราจะเอาเนี่ยใบลงบันทึกประจำวันเนี่ย ไปให้คนรอบข้างดูเนาะให้พี่ให้น้องดูให้หัวหน้างานดูเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะช่วยเราได้นะฮะ เหมือนอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามนะฮะในความรู้สึกของแต่ละคนเนาะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้เอาชื่อใครไปค้ำประกันแต่อย่างใด ตามที่มิจฉาชีพมันแอบอ้างหรือมีการโทรไปด่าคนอื่นคนนู้นคนนี้ทำให้เราเสียหายไปด้วยกดดันจิตตกไปด้วยแบบนี้ก็สามารถไปแจ้งความได้นะฮะอย่างน้อยๆเราได้ใบลงบันทึกประจำวันมาเนี่ย ใครหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสและเครียดเกี่ยวกับหลักฐานข้อมูลที่ส่งให้พวกมิจฉาชีพไป ใช่ไหมเราก็เหมือนกันเหมือนแสดงความบริสุทธิ์ใจถ้ามันเอาพวกข้อมูลเหล่านี้ไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นในเมื่อเรามีการมาแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว โอเคไหมฮะมันจะได้อุ่นใจมากขึ้นแต่หลายๆท่านนะครับก็ไม่ได้แจ้งความ แค่ไปทำบัตรประชาชนใหม่หรือไปปิดบัญชีเปิดใหม่อะไรก็ว่าไปนะฮะมันอาจจะยุ่งยากนะครับในเรื่องของการแจ้งความ หรือไม่สะดวกก็ไม่ต้องแจ้งก็ได้แล้วแต่นะฮะแล้วแต่บุคคลนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่เขาผ่านมาได้เนี่ยบางคนก็ไม่ได้แจ้งอะไรนะครับก็เอาแค่ว่า หยุดจ่ายไม่ต้องจ่ายนะฮะแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยในเรื่องของการแบบโทรทวงข่มขู่อะไรเนี่ยบางท่านก็แค่อธิบายคนรอบข้างแค่นั้นเองนะฮะก็อยู่ที่การที่คนรอบข้างเราเนี่ยจะเข้าใจ ในเรื่องราวของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนที่ไปโดนพวกแอปเถื่อนอย่างนี้ก็ทำได้ครับนะฮะแต่ก็แนะนำนะครับให้โทรไปสอบถามก่อนนะในสภ.นั้นๆเนี่ย ว่าเคสอย่างผมเนี่ยอย่างหนูเนี่ยสามารถ ไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันได้ไหมเพราะว่าหนูซีเรียสมากหนูต้องการใบพวกนี้ไปให้ทางหัวหน้างานดูเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อหนูมากต่อหน้าที่การงานหนูมากไม่งั้นน่ะหนูแย่แน่หนูทำงานไม่ได้เลยหนูเครียดอะไรประมาณเนี้ย ก็โทรไปก่อนละกันนะฮะก็ search ดูเบอร์เอานะฮะในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าสภ.นี้เอ่อเบอร์เบอร์ติดต่ออะไรก็ search ดูนะครับ ในเรื่องของหลักฐานก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกนะเราสามารถยืนยันตัวตนได้เนาะว่าบัญชีเราเนี่ยเออมันไม่ใช่บัญชีม้าเราก็เป็นบุคคลธรรมดานี่แหละนะฮะไม่ใช่ว่าโอ้โหเงินเข้าทุกวันเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านมันไม่ใช่เราสามารถยืนยันตัวตนได้ว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาก็แค่คนทำงานธรรมดาเนี่ยนะฮะมันไม่เหมือนพวกบัญชีม้าอะไรต่างๆนะครับที่เขาดูกันออกนะธนาคารน่ะรู้ดีเลยนะที่ทางรัฐเนี่ยเขาก็เอาจริงกันหมดแล้วนะฮะเอ่อแบบว่า เข้าไปตรวจสอบทีเนี้ยเห็นหมดเลยทีนี้รู้หมดบัญชีม้าอันไหนโอ้โหใช้กี่บัญชีเนี่ยคราวนี้รู้วัวหายล้อมคอกถึงทำกันนะฮะพอคนไทยโดนกันเยอะๆอ่ะเห็นไหมเริ่มเป็นข่าวอะไรขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นข่าวทุกทีไม่รู้เป็นอะไรถึงจะร่วมกันแก้ไขนะฮะแล้วในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยพวกแอปเงินกู้เนี่ยมันมีเต็มเลยเต็มแพลตฟอร์มทุกอย่างทุกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยทุกแอปไม่ว่าจะสีดำแดงฟ้ามีหมดเห็นก็เห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันน่าจะจัดการกันได้แล้วไม่งั้นประชาชนคนไทยก็โดนกันอยู่แบบเนี้ยนะยังไงก็ฝากไว้คิดแล้วกันแต่ในเรื่องราวของพวกเราสามารถแก้ไขกันได้ บิดเองเลยนะฮะบิดเองเลย หลาย ๆ ท่านก็ยังคงวิตกกังวลอยู่ไม่ต้องแล้ว หลาย ๆ ท่านก็ยังคงจ่ายเฮ้ยมันถึงงวดสุดท้ายแล้วจะจ่ายไหมอ่ะมันจะได้จบๆไม่ต้องแล้วพอแล้ว นะฮะถึงงวดไหนก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว ถ้าเห็นคลิปผมอ่ะมันจ่ายมันไม่มีประโยชน์ครับ ไม่มีไม่มี เราเสียดอกกันมาตั้งเท่าไหร่ ลองคำนวณดิลองคิดไปดิย้อนไปสิโดนไปตั้งเท่าไหร่แล้วอ่ะนะครับ เราอ่ะจ่ายไปเกินต้นแล้ว ดอกเบี้ยเนี่ยโอ้โหสูงมาก นะเราคิดใหม่ทำใหม่ได้แล้วครับ อย่าให้แอปเงินกู้เถื่อนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยต่อไปอีกนะครับ ไม่งั้นลูกหลานเราแย่แน่